เป็นเวลา 2 ปี 6 เดือนแล้วครับสำหรับสงครามรัสเซียยูเครน รัสเซียเริ่มรุกรานยูเครนตั้งแต่วันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ คศ 2022 แต่ก็ยังตกลงกันไม่ได้ครับ ฝ่ายรัสเซียบอกว่าฝ่ายยูเครนจะยอมรับดินแดนที่ผนวกก่อนหน้านั้น ซึ่งประกอบไปด้วยโดเนตสก์ ลูฮานสก์ ซาโปริเซีย และเคอร์ซอน ถ้าเป็นแบบนั้นยูเครนก็ไม่ยอมง่ายๆหรอกครับ จะให้เสียตั้ง 4 ดินแดน แล้วยูเครนก็ทำการบุกรัสเซีย ในวันที่ 6 สิงหา พ.ศ. 2567 ในภูมิภาคเคิร์สก์ด้วยทหารเพียง 300 นาย ด้วยรถถังและยานเกราะแบรดลีย์และรถขนกำลังพล ฝ่ายยูเครนเริ่มยึดหมู่บ้านโอเรตเนียในเมืองซุชา และหมู่บ้านนิโคยาดาโน ด้วยการรุกอย่างฉับพลันของยูเครน ทำให้ฝ่ายรัสเซียไม่สามารถตั้งตัวทันได้ ฝ่ายทหารยูเครนที่วางแผนมาดี ก็สามารถรุกยึดได้หมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ต่อมาในวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ทางการยูเครนได้เสนอข่าวว่า สามารถยึดดินแดนรัสเซียได้แล้วในภูมิภาคเคิร์สก์จำนวน 1,000 ตารางกิโลเมตร และยึดหมู่บ้านได้ 74 แห่ง ในการยึดดินแดนรัสเซียของทหารยูเครนในครั้งนี้ ก็ยังไม่แน่ใจชัดว่ายึดไปทำไม หรืออาจจะยึดเอาไว้เพื่อแลกเปลี่ยนกับ 4 ดินแดนที่เสียไป ในการบุกโดยฉับพลันของยูเครนสามารถจับทหารรัสเซียมาเป็นเชลยศึกกว่า 100 คน ถึงแม้ยูเครนจะมีทหารและอาวุธน้อยกว่ารัสเซีย แต่ก็ได้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยจากยุโรป จึงสามารถเอาชนะทหารรัสเซียได้ในภูมิภาคเคิร์สก์ ส่วนฝ่ายโฆษกทหารรัสเซียก็ออกข่าวว่า ฝ่ายทหารรัสเซียสามารถยิงสกัดรถถังและรถยานเกราะของยูเครนได้ ซึ่งเป็นรถถังแบรดลีย์จากสหรัฐ และยังมีกลุ่มทหารเชเชนมาช่วยสกัดและมาช่วยรบ ซึ่งเป็นทหารของรามซาน คาดีรอฟ และฝ่ายทหารยูเครนยังได้บอกอีกว่า มีกลุ่มทหารรัสเซียอิสระ หรือกลุ่มรัสเซียเสรีมาช่วยร่วมรบ ซึ่งเป็นทหารที่ฝักใฝ่ฝ่ายยูเครนและต่อต้านประธานาธิบดีปูติน ในวันที่ 14 สิงหา 2567 ฝ่ายทหารยูเครนก็ได้อ้างว่า สามารถยึดเมืองซุจจาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว มีทหารยูเครนได้ยืนถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆ ของเขตภูมิภาคเคิร์สก์